สวัสดีครับ สวัสดี Vogue Thailand นะครับผม และนี่ก็คือ What's in my bag ของผมนะครับ เจเจกฤษณภูมิครับ ชิ้นแรกนะครับ สมุดกับปากกาครับผม เวลาที่ผมเกิดไอเดียหรือว่าต้องการจะจด ผมจะต้องใช้สมุดกับปากกาเสมอครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างขี้ลืม 2นะครับ กระเป๋าตังค์ครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะพกเป็นแบบ card holder ครับ เพราะว่าผมไม่พกเงินสดแล้ว 3นะครับ กล้อง compact นะครับผม ก็คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่ แต่ว่าจะเอากล้องไว้เผื่อว่าให้ทีมหรือว่าให้ผู้จัดการถ่าย และที่ขาดไม่ได้นะครับ โทรศัพท์ซัมซุงครับผม ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องพก เวลาจะออกไปไหนนะครับ หมวกโลเว่ครับ ดีใจมากครับ เพราะว่าผมได้ทำงานกับทาง Loewe มาเรื่อยๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ผมรู้สึกว่าคอลเลกชันเนี่ยมันบ่งบอกถึงความเป็นซัมเมอร์แล้วก็เหมาะกับประเทศไทยมากๆอะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็เลยดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาถ่ายคอลเลกชันนี้ครับผม ถ้านิยามวงการ fashion ณตอนนี้เหรอ ผมว่าสนุกครับ แล้วก็คาดเดาได้ยากครับผม รู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย เพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่ามันเกิดการ collab กันขึ้นเรื่อยๆในวงการ fashion อะไรเงี้ย แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็น movement ที่ใหม่ แล้วก็สร้างสีสันให้กับวงการ fashion ได้ดีอะไรเงี้ยครับ ผมว่าก็ดีนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่คนชอบแต่งตัวมากขึ้นนะแสดงว่าเข้าใจตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร อยากจะแต่งตัวแบบไหน อยากจะโชว์ความเป็นตัวเองออกมา ให้คนอื่นรู้ได้ยังไงผ่านเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่อะไรเงี้ยครับ ผมว่าการที่จะลุกขึ้นมาแต่งตัว ผมว่ามันไม่มีข้อเสียนะครับผม มันเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็ยิ่งเรามั่นใจมากเท่าไหร่ ผมก็รู้สึกว่าเราก็จะโชว์เสน่ห์ของตัวเราเองออกมาได้มากเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ แฟนๆ Vogue Thailand นะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะปล่อยเพลงใหม่ครับผม แล้วก็ประมาณสิ้นปีนะครับ ก็จะได้ดูซีรีส์เรื่องการุญยฆาตนะครับผม ที่ผมเล่นกับพี่ต่อธนภพนะครับผม ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามนะครับ